อ่ะโย่ฮัลโหลกราบสวัสดีชาว Shinobi Life 2ทุกท่านด้วยนะ หรือ Shindo Life นะครับ วันนี้นะครับ เรามาอยู่ใน Shinobi Life 2อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบขออภัยทุกท่านจริงๆนะเพราะว่า ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานติดต่อกันหลายวันนะเนาะ ซึ่งล่าสุดเท่าที่ผมเข้าไปดูใน YouTube มันนะครับ เข้าไปดูในไทม์ไลน์มันนะเนาะ คลิปล่าสุดที่ผมลงอาจจะเป็นคลิป ROV นะครับ คลิป ROV แบบ อัดแบบหยาบๆเลยเนี่ย ลงในวันศุกร์ที่2นะครับ วันที่2เมษายนนะ วันนี้ก็เป็นวันที่7นะครับ เป็นวันที่7เมษายนแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่าคือ ที่ผมเข้ามาเนี่ย คือผมเปิดคอมแล้วผมก็เข้ามานี้เลยนะครับ เข้าไปดูอัปเดตโค้ดอ่ะ แล้วก็เข้ามาหน้านี้เลยนะครับ ข่าวดีนะครับ ข่าวดีบอกข่าวดีก่อนนะครับ ข่าวดีคือ ผมนะครับ เห็นแวบๆนะครับ ว่าจะมีโค้ด100 spin มาด้วยนะครับ1โค้ดเนาะ อ่ะส่วนข่าวร้ายนะครับ ข่าวร้ายก็ นั่นแหละครับ ผมไม่มีเวลานะครับ คือผมไม่สามารถบอกได้นะว่า ตอนนี้ Shinobi Life 2 อ่ะเขาอัปเดตอะไรมาบ้างเนี่ย สัตว์ทุ่งสัตว์หางคัมภีร์คาถามงคาถาใหม่อะไรผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ดาบใหม่หรือว่าอะไรใหม่อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ สำหรับใครที่รู้นะครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเนาะ จากกรุณาจะเป็นพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับอ่ะ บางคนนะครับ บางคนยังเข้าไปหน้าเติมโค้ดไม่เป็นนะครับ น้องบางคนยังทักมาหาผมอยู่เลยนะว่าเฮ้ยพี่มันเข้ายังไงพี่ผมเข้าไม่เป็นนะเนาะ อ่ะวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเข้าให้ดูเลยแล้วกันนะ อ่ะอันดับแรกนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ ไม่ใช่หน้าล็อกอินดิเป็นหน้าล็อบบี้เนาะ ทุกคนที่จะเล่น Shinobi Life 2อ่ะต้องเข้าหน้านี้กันทั้งนั้นนะครับ ให้น้องๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเนาะคลิกตรงนี้ครับอักษรสีแดงเนี่ย ลูกศรสีแดงเนี่ยนะครับ คลิกไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ edit เนี่ยครับกดเข้าไปเลย ฟึบก็จะประมาณนี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแต่งตัวแล้วนะครับ เราสามารถแต่งตัวได้นะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนะครับ นั่นนี่นู่นนะครับ อ๋อชิบหาย เนี่ย ชิบหายนะครับ การ์ดจอของ Epic ไปนะครับ อ่ะเอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มี ไม่มีภาพแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็จะประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ผมจะลงโค้ดให้แล้วกันเนาะ มันมีโค้ดทั้งหมดอ่ะ 1 2 3 4 ประมาณ 4 โค้ดนะครับ หนึ่งในนั้นนะเป็นโค้ด100 spin นะครับ อีกที่เหลืออีก3โค้ดอ่ะก็จะเป็นโค้ด45 spin นะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย นี่เลยครับ ปัญหาของการใช้การ์ดจอราคาถูกนะ <laughs> ลาไปเลยครับ บ๊ายบาย ไปละ ใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ